น่าจะไม่
พี่ไอ
อ๋อ
โอ้โห
เอาแม่งไม่มีนี่หว่า เออไปหน้าตัวนี้ก็ไปหน้าตัวนี้ ไปละไปละลาก่อนลาก่อน
พี่ไอ เราเป็นพี่น้องกัน เอ้ยภูมิทำไม
เฮ้ยอย่าบอกอย่าบอกอย่าบอก
ไอ้พวกมันโอ้โห
แกไม่รอดแน่
โอ้มัน เฮ้ยมันพี่ไอ้แบบฟันรถหน้ากูขึ้นฟ้าพี่ไอ้แบบฟันรถหน้ากูขึ้นฟ้า
ว่าไงคนไอ้ไม่ได้
โอ้
พี่ไอบินได้
เป็ดพันโล
พี่
แดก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 
น้ำพริก
เออ
รัวแดกรัว
แม่งโคตรโกงอ่ะ
ฉลามบินไอ้เหี้ยฉลามบิน
โคตรแดก
นี่มัน โอ้นี่มันฉลามขาวฉลามฉลามวาฬเกยตื้น
แล้วไม่คุยคุณไอ้วางผมที่ไหนมานะคุณไอ้มาลงมาผม
เฮ้ยช่วยกันลุมยิงมันก่อนเฮ้ยอันอันดับแรกอะช่วยกันยิงมันก่อน ไม่อย่างควายเลยไอ้เหี้ย
ลุมแดกลุมแดกลุมแดกตุ้ม
ฉลามวาฬเกยตื้น
อากาศ
ถ่ายคลิปอยู่
นี่แม่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งเหมือนไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ปลาโลมาในไอ้โปเกมอนอ่ะที่แม่งบินได้อ่ะ
เออ เฮ้ยแล้วมึงดูมันบินดิโอ้โหโอ้โหโอ้โห
แป๊บแป๊บ
สยองขวัญสัตว์เลยไอ้เหี้ยแม่งหนังผี มันกัดกดกดยิงกดยิงก่อน
พี่หัวภูมิอยู่ตรงนั้นนะพี่หัวภูมิอยู่ตรงนั้นนะ
พี่จะตายแล้ว
หัวภูมิอยู่ตรงนั้น
เฮ้ยมึงมึงเล่นเพื่อนกูอะโอ้โหแล้วเศษแต่ละอย่างแม่งลอยปะ
อืม
โอ
ปะเป้มั่วไปหมด
้ โห
โอ้กูตาย
กูเห็น
โอ้
เออ
เดือดแค่ทีมัน
ไอ้เหี้ยแล้วแล้วใครแม่งยิง
เราแม่งเหลือแค่ภูมิกับไอ้ไม้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้คืออะไรกูเห็นพี่ไอ้บินกูอัดคลิปไว้อยู่
เอ้ย
แล้วพี่ไอ้แม่งส่งกูบินขึ้นฟ้าสองรอบพี่ไอ้แม่งส่งกูบินขึ้นฟ้าสองรอบไอ้เหี้ยส่งกูบินสองรอบเลย